สวัสดีครับเลขดับหวยเด็ดแนวทางการหาเลขดับคัดเลขเด่นโดยใช้สถิติทางคณิตศาสตร์ในการหาเลขสลาก กินแบ่งรัฐบาลเท่านั้นนะครับโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะครับผมสำหรับคลิปนี้นะครับเป็นเลขวิ่งล่างนะครับผมวิ่งล่างอย่างเดียวนะครับเป็นสูตรที่2นะครับผม ก็สูตรที่ใช้นะครับผม100ครั้งที่2แล้วก็10ครั้งที่2นะครับ100ครั้งที่2และก็10ครั้งที่2นะครับผม นะครับ สูตรนะครับก็ เป็นแค่แนวทางเท่านั้นนะครับโดยใช้ สูตรทางคณิตศาสตร์นะครับในการหาในการคำนวณนะครับ ก็ โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะครับก็มาเริ่มกันเลยนะครับผม1ตุลานะ เริ่มที่1ตุลานะครับผมก็100ครั้งที่2 10ครั้งที่2นะครับ4บวก6นะครับผม4บวก6นะครับเป็น10นะเอา0เลยนะ4บวก6เป็น10เป็น เอาเลขท้ายนะครับก็เป็น0 1 2 3นะครับ0 1 2 3นะ ออกวันที่1ตุลานะครับออกล่างนะก็40นะครับเข้าที่เลข0นะครับผมเข้าที่เลข0นะ สำหรับ16ตุลานะครับก็102 12นะครับ100ครั้งที่2 10ครั้งที่2นะครับ5 9 14นะก็คือ เป็นเลข4นะครับก็เอาเลข4นะครับ14ก็คือเอาเลข4นะ4 5 6 7นะครับ4 5 6 7นะครับผม นับไปอย่างละ1นะครับผมก็ ออกวันที่16ก็46นะครับ46ก็เข้าที่เลข4และเลข6นะครับ ตามต่อด้วย1ตุลานะครับผม1ตุลา7นะครับ และ4ก็คือ120ครั้งที่2นะ7 4 11เนาะ ก็1 2 3 4 1 2 3 4นะครับผมก็4ตัวปัดหลังอย่างละ1นะครับก็ออก84นะ84ก็คือเข้าเลขที่เลข4นะครับ เข้าที่เลข4 16ธันวานะครับผม16ธันวา7 7 14นะครับผมก็ได้4นะ4 5 6 7นะครับ4 5 6 7ออก16ธันวาก็70นะครับเข้าที่เลข7นะครับเข้าที่เลข7นะ30ธันวาครับผม63นะครับ82เป็น10นะใส่เลข0เลยนะครับ10 11 12 13ก็คือ0 1 2 3นะครับออก30ก็19เข้าที่เลข1นะครับผมเข้าที่เลข1 17 มกราคม64นะครับผม80นะ80เป็น8นะครับ8 9 10 11ก็คือ8901นะครับผม8901นะครับออก15นะครับเข้าที่เลข1นะครับผมเข้าที่เลข1นะครับ สำหรับวันที่1กุมภานะครับผม36นะครับ36ก็คือ100ครั้งที่2นะครับ10ครั้งที่2 36เป็น9นะครับ9 10 11 12นะครับก็คือ9012นะครับ9012ก็เข้าที่เลข9นะครับ97นะครับเข้าที่เลข9เข้าที่เลข9นะครับผม สำหรับในงวดนะครับผมสำหรับในงวดประจำวันที่ อันนี้16กุมภา นะครับผม ก็คือใช้สูตรนะสูตรที่ใช้นะครับ100ครั้งที่2 10ครั้งที่2นะครับผม4 2นะครับเป็น6 7 8 9นะครับ6 7 8 9นะครับอันนี้คือเลขวิ่งล่างนะครับผมเลขวิ่งล่างนะ เลขวิ่งล่างซึ่งมันตรงกับ เลขล่างนะครับผม เลขล่าง เป็นเลข8ที่มันตรงนะ ที่มันตรงนะครับ ทำไมผมบอกว่าตรงนะครับผมก็ จากที่ทำไว้แล้วนะครับ ซึ่งโดยปกติแล้วเลขล่างนะครับ สำหรับเลขล่างที่ทำไว้นะครับ ดับล่างทุกหลักก็คือเลข8นะครับดูดิ นะครับดับล่างก็จะเป็น0 3 4 6 8นะครับ0 3 4 6 8นะครับ แต่ อย่างที่บอกนะครับ เด่นหลัก 10เด่นหลัก10ล่าง อยู่ไหนเอ่ยนะครับนี่ นะครับเด่นหลัก10ล่างก็จะเป็น3และ8นะครับ ทำไมถึงว่าเด่นนะครับเพราะว่า เลขดับที่ทำนะครับเลขดับที่ทำก็คือ ล่างทุกหลักนี้มัน หลุดนะครับ ตั้งแต่วันที่16มีนาคม2562นะครับสูตรที่7นะก็คือเลขได้เลข8หลุด2ครั้งนะครับ ก็คือคุยแต่เลข8นะคุยเฉพาะเลข8นะครับผม ที่ผมให้ว่าเลข8เด่นนะ สำหรับนะครับมันมี6 7 8 9นะครับแต่เลข8เด่น นะครับ ซึ่งเลข6ทำไมไม่พูดนะครับเลข6นี่ผมให้เป็นดับสนิทเลยเพราะว่า16มีนาคม2562นะครับหลุดแค่1ครั้งก็คือ หลุด1ครั้งนะครับสูตรนี้สูตรที่22หลุด1ครั้ง ซึ่งมันไม่มีเลข4นะไม่คุยเลข4นะคุยเลข6นะครับนี่คุยเลข6นะครับ ก็ตัดเลยนะครับ เพราะว่าสูตรวิ่งล่างสูตรที่1ก็ได้7 8 9เหมือนกันนะแต่ เมื่อคัดตัดเอาเลขดับมาแล้วได้เลข8เป็นเลขเด่นนะครับ หรือท่านไหนชอบเลข7เลข หรือว่าเลข6หรือว่าเลข9ก็สามารถนำไปใช้ได้นะครับ มันเป็นอยู่ ในส่วนของเลขเด่นนะแต่ผมเน้นคือเลข8นะครับผมเน้นคือเลข8นะครับ ก็เป็นแค่แนวทางเท่านั้นนะครับผมโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้กับช่องเลขดับหวยเด็ดด้วยนะครับผม สำหรับวันนี้คลิปนี้ก็ มีเพียงเท่านี้นะครับก็สำหรับที่ใครท่านไหนที่งงอยู่นะงงอยู่ก็คือให้ติดตามนะครับกด Subscribe ไว้เลยนะครับ ผมจะทำการสรุปนะครับ เร็วๆนี้นะกดติดตามกด Subscribe ไว้เลยสำหรับท่านไหนที่ยังไม่ติดตามนะครับผมก็ เดี๋ยวจะพลาดอาจจะงงในคลิปนี้นะครับก็สำหรับวันนี้นะครับก็ได้เลขวิ่งก็จะเป็น6 7 8 9นะครับผม6อันนี้คือเลขวิ่งล่างอย่างเดียวนะครับ สำหรับวันนี้คลิปนี้ก็ สวัสดีครับ